เชลซีคือทีมแรกของโลกที่ได้เข้าชิงแชมป์สโมสรโลกรูปแบบที่ใหญ่ที่สุดและใหม่ที่สุดของโลก รอพบผู้ท้าชิงระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเรอัลมาดริดทุกคนคิดว่าใครจะได้ชิงกับเชลซีนะปารีสหรือเรอัลมาดริดก็คอมเมนต์มาบอกกันทายสกอร์กันได้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะอย่างเกมที่แล้วเนี่ยปารีสเจอเกมอึดอัดอึดอัดก็ยิงแค่ 2 ประตูในช่วงท้ายเกม โดยเกมนี้น่าสนใจมากๆ เพื่อนๆปารีสแซงต์แชร์กแมงรอต้อนรับคีเลียนเอ็มบัปเป้เพื่อนร่วมทีมเก่า และเพื่อนๆปารีสอย่างโหดโดนใบแดงไป 2 คนแต่ยิงบาเยิร์นไป 2 ลูก แต่เอ็มบัปเป้ก็โหดไม่แพ้กันนะเพิ่งกระโดดฟาดสุดสวยเลย แต่โซเชียลลงแบบนี้ อันนี้ใครเนี่ย <laughs> AI ชัดๆ และแน่นอนนี่คือศึกใหญ่มากๆนะ แชมป์ยุโรป 2 สมัยล่าสุดเจอกัน แชมป์ยุโรป 2025 ปารีสแซงต์แชร์กแมงและแชมป์ยุโรป 2024 เรอัลมาดริดรวมถึงแชมป์ยุโรปมากสมัยที่สุดด้วย ปัจจัยสำคัญในเกมนี้คือเกมรับของ 2 ทีมเนี่ยมีผู้เล่นโดนใบแดงครับ ฝั่งของมาดริดเนี่ยเกมล่าสุดมีดีนฮุยเซ่นนะที่โดนใบแดงไป ส่วนของปารีสโดนไป 2 คนเลยทั้งพาโชแล้วก็ลูก้าเอนองเดส พรุ่งนี้ใครหยุดเรียนหยุดงานมาดูกันตี 2คืนนี้ เราจะรู้แล้วว่าคู่ท้าชิงของเชลซีในการชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งแรกในรูปแบบใหม่ที่ใหญ่ที่สุดของโลกจะเป็นใครกันมารู้กันครับ